สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ตᴏʀᴀᴛᴏʀᴏ วิ่งเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากที่ไข่ลงล่าสุด เวลาลงไข่ก็จะลงต่อเนื่อง ให้มันเป็นเหมือนแบบซีรีส์ซีรีส์ต่อๆกันอยู่ในกลุ่มอยู่ในหมวดที่เป็น category เดียวกันก็คืออย่างอันนี้ที่ลงไปล่าสุดก็จะเป็นพลังงาน soulmate เพราะฉะนั้นตรงนี้ไข่ก็จะมาต่อด้วยพลังงานนี้ต่อก็คือ Twin Flame แล้วก็เป็นคลิปที่เขาเรียกว่าเป็นคลิปเซตที่หลายๆคนอะดูเยอะยอดวิวสูงแล้วก็คอมเมนต์สูงนะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะมาส่องพลังงาน ซึ่งมันเป็นการส่องพลังงานในช่วงเดือนกันยานะคะ เพราะว่าในช่วงกันยายังไม่ได้มีคลิปแบบนี้ทำให้ ก็เลยรีบมาทำให้ เพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้ว เป็นช่วงที่ไข่ไม่สามารถที่จะอัดคลิปได้ทั้งอาทิตย์เลย ก็มาทำให้ตอนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพลังงานอื่นๆอีกด้วย พยายามจัดคิวอยู่ แล้วก็ตอนนี้หลังจากที่ประชาสัมพันธ์ไปว่ารับคิวที่จองดวงส่วนตัวแล้วก็ดูได้เลยเนี่ย ก็คือตอนนี้ก็คือแบบพอหลังจากที่แจ้งไปก็คือว่าวันนี้ก็เข้ามาแบบเยอะแยะนะคะ ทั้งลูกดวงใหม่และเก่าต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็คือว่าก็คือรับรับได้ยังพอรับได้อยู่นะคะ ที่แบบว่าจองปุ๊บแล้วอีกวันนึงได้ดูหรือจองปุ๊บแล้วอีกอีกวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยได้ดูก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ถ้าใครสนใจแจ้งได้ก็คือเอ่อ ไลน์ ไอ ดี ก็จะเป็นตามที่ไข่ให้ไว้อยู่ด้านบนอยู่ด้านบนเนี้ยแหละค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูป ไลน์ นะคะ แล้วก็เป็นชื่อของไข่แล้วก็จะมีมันจะเป็น K H A I D O Z นี่คือ ไอ ดี ของไข่เองนะคะ สามารถทักมาสอบถามจองคิวได้ เพราะว่าเวลาไข่ดูดวงส่วนตัวไข่จะดูทาง ไลน์ ไอ ดี นี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไร พลังงานคลิปนี้เป็น อ่า เป็น special reading ที่เป็น random ของ Twin Flame ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ energy เป็นของหลายๆคนโดยรวม ถ้าอยากจะตรงจะต้องเป็นการดูส่วนตัว สำหรับเซตนี้ไข่ใช้ไพ่ ห้า เซต ห้า สำรับ ก็คือจะใช้เป็นไพ่ Romance Angel Angel Answer แล้วก็ Lover Oracle แล้วก็มีไพ่ที่เป็น Twin Flame Message ซึ่ง สี่ เซตนี้จะเป็นไพ่ Oracle ทั้งนั้น แล้วก็จะใช้ไพ่ Tarot ที่เป็น Rider Waite เป็น Tarot Grand Lux นะคะ ทีนี้ตรงนี้มาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่พลังงานมีไพ่สวยๆทั้งนั้นแหละ แล้วก็มันมีไพ่บางอย่างที่ energy บางอย่างที่แบบว่า เออ คือ energy ในไพ่ที่เป็นไพ่รวมอะมีความแตกต่างนะ มีความแตกต่างจากคลิป soulmate แต่มันมี energy ของไพ่นางฟ้าที่แบบ เฮ้ย มัน มันลิงก์กันตรงที่ว่ามันเป็นใบเดียวกันเลย แสดงว่ามันมี meaning บางอย่างที่ดีรออยู่จากพลังงานที่ส่อง เพราะว่า soulmate twin flame ก็ถือได้ว่าเป็นพลังงานของคู่อ่ะ คือเป็นคู่หรือเป็นคนพิเศษ เป็นคนที่ใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีพลังงานแนวโน้มที่ดีในเนี้ยทั้งสอง energy เลย ไม่ว่าจะเป็น soulmate ที่ลงไป หรือจะเป็นพลังงานในคลิปนี้ที่เป็น twin flame ก็ตาม ทีนี้มาดูพลังงานของไพ่นางฟ้าที่เป็น Romance Angel เซตแรกก่อน ก็คือจะเป็นพลังงานนี้ ไพ่ใบแรกของคุณมีไพ่ engagement นะคะ แล้วก็มี heart to heart conversation เห็นไหม แล้วก็มีไพ่ codependency พลังงานในเซตนี้จะมีไพ่ทั้งหมดที่เปิดมาจะเป็นสามใบนี้ แล้วก็ไพ่ต้องบอกก่อนว่าบางคนตรงนี้นะคะ Twin Flame เนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของคู่ชีวิตกันได้ หรือบางคนอาจจะแบบใช้ชีวิตหรือเป็นคู่ชีวิตกันอยู่ อืม นะคะ บางคนตรงนี้อาจจะมีความคาดหวังอะไรบางอย่างที่อยากจะเป็นพลังงานของแบบว่าการมีคู่ชีวิตกับ Twin Flame มันมีพลังงานแบบนี้ แล้วก็พลังงานของ Twin Flame ตรงนี้ มีพลังงานที่เป็นลักษณะที่ว่าเหมือนแบบว่าบางคนมีการพัฒนาในความสัมพันธ์นะคะ มีการแบบกระเถิบเลเวลของความสัมพันธ์ ทีนี้ไพ่ตรงนี้มีไพ่ Heart to Heart Conversation มันเป็นไพ่พลังงานของการที่แบบเหมือนพลังงานของคนสองคนที่ มีช่วง อะไรบางอย่างที่คุณทั้งคู่เนี่ยจะต้องเหมือนคล้ายๆกับ ใช้ใจสื่อถึงกัน ใช้ใจสื่อถึงกัน connect กันให้มากที่สุด มันมีไพ่พลังงานที่เปิดเปิดมาในเนี้ย มันมีไพ่ลักษณะของการที่มันมีไพ่ connect อยู่ตรงนี้ระหว่าง ระหว่างเอ่อผู้ชายผู้หญิงหรือระหว่างความรักตรงเนี้ยนะคะ ไข่จะไม่ระบุหรือเจาะจงว่าจะต้องเป็นเพศอะไรหรอก แต่ว่าคือโดยหลักก็คือตามปกติเนี่ย ถ้าเป็นปกติตามตามเพศ มันก็จะเป็นลักษณะชายหญิง ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าเอาเอาง่ายๆว่า พลังงานเนี่ยเวลาคบกันอะไม่ว่า เพศภายนอกของคุณจะเป็นเป็นชายหญิงแท้ยังไงก็ตามแต่ หรือว่าจะเป็นลักษณะของการ transgender ยังไงก็ตาม แต่ว่าตรงนี้มันอยู่ที่ใจข้างใน มันจะต้องมีคนหนึ่งที่เป็นลักษณะของเอ่อ feminine แล้วมันเป็นลักษณะของตัวแทนผู้หญิงอะไม่ว่าข้างข้างนอกของคุณจะเป็นเพศยังไงก็ตาม แล้วมันก็จะมีอีกคนหนึ่งอะคนที่คนที่คุณเกี่ยวข้อง จะต้องมีเป็นพลังงานของผู้ชายอะไม่ว่าเขาจะมีเพศ ภายนอกเป็นแบบผู้ชายผู้หญิงไงก็ตามแต่นะคะ อันนี้คือเข้าใจความหมายเนาะ ทีนี้ตรงนี้พลังงานตรงนี้ก็คือว่า มันจะต้องเป็นพลังงานของคนสองคนที่แบบว่าคุณจะต้องพยายามที่จะมีอะไรแล้วสื่อถึงกันหรือตรงไปตรงมาหรือ connect กันให้ได้มากที่สุด อืม แล้วก็ตรงนี้มันมีพลังงานของการที่ใครบางคนตรงเนี้ยมีความยึดติดกับอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะมีการยึดติด มีความที่เหมือนคล้ายๆกับคนบางคนที่อยู่ในจิตใจหรืออยู่ในห้วงความรู้สึกหรือว่าเป็นพลังงานบางอย่างที่บางคนอาจจะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่าบางครั้งเนี่ยถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ดีอะ ก็มันจะมีพลังงานของความสุขและความเป็นคู่ เพราะว่ามันมีไพ่คู่และไพ่ engagement ขึ้น แต่ใครจะบอกว่าไพ่ไหนขึ้นนะคะ ทีนี้ตรงนี้มันมีไพ่พลังงานแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้บางท่านเนี่ย ถ้ามีพลังงานที่เป็นลักษณะของการที่ว่าคุณจะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่าปลดล็อกพลังงานบางอย่าง หรือพลังงานบางอย่างคุณจะต้องเหมือนแบบมี space ของตัวเองด้วย คุณก็ต้องพยายามเหมือนคล้ายๆกับ อยู่กับพลังงานตรงกลางหรือ balance ให้เจอ คือความรักอะรักกันได้ หวานกันได้ สุดกันได้ ตัวติดกันได้ หรือคลั่งไคล้หรือหมกมุ่น คือมันมันมีทุกคน หรือว่ามันมีทั้งนั้น แต่ว่ามันจะต้องมีพลังงานที่แบบว่า เราความรักมันจะต้องมีช่วง เขาเรียกว่ามันจะต้องมีเอ่อ moment ที่เราแบบได้หายใจ หรือได้มี space หรือได้มีแบบว่า พลังงานที่แบบไม่รู้สึกว่ามันแบบ addict มากเกินไป หรือยึดติดมากเกินไปจนทำให้รู้สึกอึดอัด ทีนี้ตรงนี้พลังงานตรงนี้ก็มีพลังงานของบางคนที่แบบว่า ต้องมีช่วงที่แบบว่า มี space หรือมีช่วงเวลาที่แบบว่าเหมือนเป็นช่วงอิสระของการใช้ชีวิตบ้าง ในบางครั้งบางคนอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณมีอิสระในตอนนี้ในการรอคอย Twin Flame อยู่ก็ได้สำหรับบางคน นะคะ คือสำหรับบางคนที่ดูคลิปเนี้ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วมีคู่ไปหมดหรอก แต่มันมีแน่คนที่มีคู่แล้วคู่ของคุณอาจจะเป็น Twin Flame กันอยู่แล้วก็ได้ไพ่คู่เลยขึ้นมาขนาดนี้ แต่ตอนนี้มันก็จะมีคนโสดที่รอคู่อยู่ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย คือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบได้ค้นได้ได้ค้นหาความเป็นตัวเอง ได้รอคอย ได้มีเวลาของอะไรบางอย่างที่แบบว่า ได้ได้เหมือนกับการใช้ชีวิตเพื่อรอจังหวะของคนคนนี้ที่เป็นคนที่ใช่ ทีนี้ไพ่ตรงนี้ค่ะ มันมีพลังงานที่เป็นลักษณะที่เป็นไพ่คู่นะคะ เป็นไพ่คู่ ซึ่งเป็นไพ่คู่ที่ไข่ชอบมาก เป็นไพ่คู่ที่ไข่ชอบมาก แล้วก็ทุกคนชอบ เชื่อว่าทุกคนชอบ ไพ่นี้ค่ะ สองถ้วยเห็นไหม สองถ้วย engagement เนี่ย อย่างที่เกริ่นไป มันมีตรงนี้ที่บางคนน่ะ คุณมีความรักกันที่เป็นคู่กันที่แบบ คุณคือ twin flame ของกันและกัน และใครจะบอกว่าส่วนมากอะ twin flame อะ จะต้องเป็นอะไรที่มีความต่างกันมากๆนะคะ เช่น ต่างที่ต่างทาง คือต่างโลกอะ ต่าง คือเอาง่ายๆว่าคุณคือโลกหนึ่งอะ แล้ว แล้วคนรักหรือ หรือคู่คุณอะ เป็นอีกโลกหนึ่งที่มาแบบมาวนเวียนมาเกี่ยวข้องมาเจอกัน แล้วแบบ เหมือนคล้ายๆกับว่า มันมีความอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับหยินกับหยาง หรือเป็นอะไรที่แบบขั้วคนละขั้ว แล้วแบบว่ามาแบบ มาจูนกันได้อะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้คือบางคนก็จะเป็นพลังงานที่วัยต่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางคนอาจจะเป็นวัยต่างกว่ากัน บางคนอาจจะวัยต่างมากอะไรแบบนี้ได้ด้วยสำหรับบางท่านนะคะ ทีนี้บอกเลยว่าไพ่ตรงนี้มีพลังงานของคู่อยู่ตรงนี้แน่ๆ สองถ้วยความเป็นคู่ ความเป็นความรักอยู่ตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ตรงนี้ด้วย บางคนเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีธาตุไฟ ราศีธาตุน้ำนะคะ ไฟกับน้ำจะเด่น อืม จริงๆแล้วมันมีครบทั้งทุกธาตุนะตรงเนี้ย ดินก็มีอะไรก็มีแต่ว่า จากที่เห็นไพ่ใหญ่ก็คือมันจะเป็นไพ่ที่มีแบบไพ่แบบนี้ ขอพูดไพ่ใหญ่สองใบนี้ก่อน นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นไพ่ใหญ่ที่แบบหมายถึงตัวแทนไฟกับน้ำ ก็คือ The Emperor เนี่ยคือตัวแทนเมษ คือตัวแทนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ แล้วก็ตรงนี้ The Moon เป็นของราศีมีน ตัวแทนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกไพ่ตรงนี้มันเป็นไพ่ของความรักที่มีความต่างกันด้วย
ทีเนี้ย
หรือคุณอาจ คือเอาง่ายๆว่า Twin Flame ของบางคนเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่แบบทำงานอยู่ในสายแบบมีความมั่นคงสูง ต่างประเทศ ข้าราชการ องค์กรเอกชน หรือองค์กรที่แบบว่างานของเขามีความมั่นคงสูงมากๆ หรือมีตำแหน่ง หรืออะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะที่บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ทำ เอ่อ ลักษณะที่เป็นธุรกิจส่วนตัว หรือธุรกิจอะไรที่แบบว่าโอเค อะไรแบบนี้ได้ หรือเป็นคนที่แบบว่ามีชื่อเสียง ใน ใน ในวง วงสังคมของเขาอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับบางคนนะ อืม ทีนี้ตรงนี้ค่ะ มันมีพลังงานที่ ไพ่สามถ้วยขึ้นด้วย เป็นไพ่ที่แบบสองถ้วยสามถ้วย สวยงาม มันมีไพ่ของความสุขหรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบเป็นโมเมนต์ของการ celebrate การเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ แล้วก็มันเป็นโมเมนต์ของความสุขหรือห้วงเวลาที่ คุณสองคนเนี่ยมีโมเมนต์ที่ดีๆร่วมกัน คือบางคนเนี่ยมันอาจจะมีพลังงานแบบนี้ที่รออยู่ บางคนตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานที่คุณมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่หน้าไพ่เปิดในวันนี้ หรือในช่วงเดือนนี้ หรือในช่วงบวกลบหลังจากเดือนนี้ไม่ไกลไม่ไกลมาก บางคนอาจจะเป็นพลังของอนาคตที่เป็นอนาคตหลังจากนี้ผ่านไปหนึ่งเดือนสามเดือนอะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะ ตรงนี้มันมีพลังงานที่บวกๆแบบนี้รออยู่ แล้วก็ตรงนี้พลังงานนี้นะคะ มีพลังงานที่เป็นลักษณะแบบไพ่เหรียญ ไพ่เหรียญที่เป็นสองเหรียญ ไพ่ไพ่เซตที่เป็นเหรียญก็จะมีในในชาร์ตสิบใบจะมีไพ่เหรียญสองเหรียญก็คืออ่าโทษมีไพ่เหรียญสองใบก็คือสองเหรียญกับ มีเจ็ดเหรียญ สองเหรียญแล้วก็เจ็ดเหรียญบางคนอาจจะมีพลังงานที่แบบว่า Twin Flame เนี่ยอาจจะมีพลังงานของความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างที่มีการวนเวียนไปกลับของคนรักความรักหรืออะไรบางอย่างนะคะบางคนอาจจะมีโมเมนต์แบบนี้แล้วก็บางคนตรงเนี้ย เจ็ดเหรียญมีในเรื่องของการดูและการพัฒนาในความสัมพันธ์หรือว่าเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าบางคนอาจจะมีในแง่ของความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับ Twin Flame ที่แบบใช้เวลาใช้อะไรบางอย่างที่เหมือนแบบ take time หรือเป็นอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนคล้ายๆกับเวลาแบบที่มันบ่มเพาะความสัมพันธ์ของคนสองคนหรือแบบว่าเป็นพลังงานของความแน่นแฟ้นอะไรบางอย่างที่แบบว่าบางคนอาจจะมีความสนิทกันหรือความผูกพันกันหรืออะไรแบบนี้ นะคะ ทีนี้ตรงนี้มันมีไพ่ที่เป็นพลังงานที่ ขอพูดอันนี้ เพราะมันเป็นไพ่เลขต่อกัน แต่ว่าความหมายตรงกันตรงตรงกันข้ามกันเลย ก็คือไพ่ห้าไม้เท้า หกไม้เท้า ห้าไม้เท้าเนี่ย ห้าไม้เท้าตรงนี้ บางครั้งตรงเนี้ย ไพ่แบบเนี้ยเป็นไพ่ที่หมายถึงว่าบางครั้งอ่ะ คนบางคนตรงเนี้ย คุณกับ Twin Flame เนี่ยอาจจะมีพลังงานของการที่ อันนี้หมายถึงว่าบาง บาง บางกรณีนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคนจะมีไพ่พลังงานแบบนี้กับ Twin Flame ไปหมด มันจะมีบาง energy ได้ที่แบบ เออ คุณอาจจะมีการทะเลาะ มีการขัดแย้ง มีปากเสียง หรือการใช้อารมณ์ หรืออะไรก็ตามแต่ทั้งในเรื่องของความรู้สึกและในเรื่องของคำพูด ที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนสวนทางหรือปะทะหรืองัดกันอะไรแบบเนี้ย พลังงานของคนบางคนเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องแบบนี้ในช่วงไม่ใกล้ไม่ไกลจากวันนี้ที่ไพ่เปิดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้าสมมติว่ามีพลังงานแบบนี้ที่เกี่ยวข้อง ถ้ามันเลี่ยงได้ก็พยายามเลี่ยงไป เพราะว่ามันเป็นไพ่พลังงานที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ เออเหมือนคล้ายๆกับเป็น feel ที่จะต้องพยายามผ่านไป แต่ทีนี้คือตรงนี้ มันมีไพ่พลังงานที่เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าความรักตรงนี้ Twin Flame เนี่ยจะต้องมีความรักที่พยายามด้วย แต่สุดท้ายแล้วความพยายามมันก็จะสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าคุณมีไพ่หกไม้เท้า มันเป็นไพ่ที่มีพลังงานที่เป็นลักษณะที่เป็นชัยชนะ อะไรก็ตามแต่ที่มีความพยายามมา หรือฝ่าฟัน หรือเขาเรียกว่าเหมือนแบบความรักที่จะต้องใช้บททดสอบหรือการผ่านอะไรบางอย่างมาสุดท้าย มันมีชัยชนะอยู่ตรงนี้ นี่คือแบบเหมือนไพ่คนที่เป็นนักรบแล้วว่า แล้วข้างหลังเนี่ยที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าสัญลักษณ์บางอย่างที่เป็นเหมือนรวงที่ ที่ ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับชัยชนะของนักรบที่สุดท้ายแล้วอ่ะ เขามีชัยชนะ มี เอ่อ ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีพลังงานของความสำเร็จบางอย่างรออยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้พลังงานตรงนี้นะคะ มี มีไพ่หกดาบด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีพลังงานของการที่อาจจะต้องเหมือนคล้ายๆกับมองในเรื่องของอนาคต หรือว่ามองไปสู่จุดที่แบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับความรักเนี่ยมันมีสิ่งที่ดีหรือพลังงานที่ดีที่รออยู่ ตรงนี้อาจจะมีพลังงานของคนบางคนที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับตัวเราอาจจะรู้สึกแบบนี้กับ Twin Flame ก็ได้ หรือ Twin Flame เขารู้สึกกับเราแบบที่ว่าเหมือนคนคนหนึ่งที่แบบมองเห็นอะไรบางอย่างที่สามารถให้มันไปในทางที่ดีได้มากกว่านี้ หรือแบบว่าเห็นถึงพลังงานที่แบบว่าใครคนใดคนหนึ่งทำให้เขารู้สึกว่ามันมีทางบางอย่างที่ไปได้ดีมากกว่านี้ในเรื่องของความรัก อืม แล้วก็บางคนตรงนี้นะคะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีไพ่พลังงานของความรัก ความ spark หรือ passion เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะมีความที่แบบ เกิดขึ้นกับคนรักที่คุณดีลกันอยู่นี่แหละ หรือบางคนอาจจะแบบเป็นอะไรที่แบบว่าก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่ บางคนเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับอะไรเก่าๆก็แบบว่าลองดูว่าเออมันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าสามารถที่จะลงตัวกันได้หรือไม่นะคะ ตรงนี้พลังงานตรงนี้ก็จะมีพลังงานที่มีในกองไพ่เป็นพลังงานของควีนเหรียญด้วย ก็คือบางคนเนี่ยอย่างที่บอกก็อาจจะดีลกับ เอ่อคนที่เป็นกลุ่มธาตุดินได้เช่นเดียวกัน ก็ได้แก่การผสมมังกร ทีนี้ตรงนี้ค่ะ พลังงานตรงนี้ในไพ่ที่เป็น Angel Answer ก็มาบอกอีกว่า นี่คือไพ่ซ้ำจากใน Soulmate นี่คือไพ่ซ้ำจาก Soulmate มันคือไพ่เดียวกันที่เป็น Big Happy Change ที่เป็น Big Happy Change เพราะฉะนั้นในแนวโน้มหลังจากนี้พลังงานแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ Soulmate และ Twin Flame มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ที่ดีมากๆ และไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณสัมผัสได้ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ มีเอฟเฟกต์ที่เป็นไปในทางที่ดีมากๆ ขอเพียงแค่อะไรรู้ไหมคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ ขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่นค่ะ trust เข้าไว้ เชื่อมั่นเข้าไว้ ทีนี้พลังงานตรงนี้มาให้พลังงานบวกกับบางท่านตรงนี้นะคะ สำหรับ Twin Flame ในคลิปนี้ บางคนอาจจะต้องการพลังงานบวก ไพ่ขึ้นมาให้พลังงานบวก พลังงานตรงนี้ ไพ่ต้องการมาบอกว่า อ่ะ ไพ่เนี้ยมักจะขึ้นบ่อยมากๆ แล้วมันเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะ มันเป็นการที่ให้ทุกคนอะ เหมือนคล้ายๆกับว่าให้คุณมองข้ามกับพลังงานอดีตต่างๆ คุณไม่ต้องหาเหตุผลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ เราหาเหตุผลกับมันไม่ได้หรอก แต่ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันมีที่มาที่ไป และมันมี มันมี point ของมัน มันมีประเด็นของมันที่ทำให้เกิดขึ้นแต่ละอย่าง แต่มันมีจุดบางอย่างที่เป็นจุดเส้นชัยหรือจุดข้างหน้าที่มันเป็นสิ่งดีๆรอคุณอยู่ นะ ไพ่นี้ได้บ่อยมาก แล้วมันเป็นเหมือนชัยชนะที่รอคุณอยู่นะคะ มันเป็นชัยชนะที่รออยู่ ตรงนี้บอกเลยว่าไพ่ในใบนี้ คลิปนี้ถ้าใครที่พลังงานลิงก์กับคลิปนี้มากๆอ่ะ นี่คือมีโอกาสมากๆ เพราะว่าสองถ้วยนี่แบบ รักเอ่ย รักแท้ รักแบบคู่ นะคะ อืม ทีนี้ตรงนี้ในพลังงานนี้ก็มีอีกว่าพลังงานของบางคนตรงนี้นะคะ Twin Flame ในคลิปนี้ บางคนไพ่ตรงนี้ต้องการมาให้คุณได้รู้ว่าบางครั้งบางช่วงเวลาเนี่ย ไพ่พลังงานมี Free Yourself ในกองไพ่ของเซตแรก เพราะฉะนั้นตรงนี้มีพลังงานของการที่คนบางคนตรงเนี้ย การที่คุณได้มีช่วงเวลาของการ ค้นหาตัวเอง หรือมีช่วงเวลาของตัวเอง มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณน่ะได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็โฟกัสกับอะไรบางอย่างได้มากขึ้น แล้วก็ให้เวลา กับตัวเองได้มากขึ้นเพื่อเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับมันเป็นบางครั้งเนี่ยความรักเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่เราอ่ะจะต้องเหมือนแบบว่าให้เวลากับตัวเองด้วยให้ใจกับตัวเองด้วยการที่เรารักใครเราให้ใจกับคนรักของเราได้แต่เราจะต้องให้ใจกับตัวเองด้วยนะคะมันสำคัญมากๆอืมเพราะมันเป็นพลังงานที่มันสะท้อนกลับมามากๆเลยอะ จริงๆ ทีนี้ตรงนี้ข้อความอยู่ตรงนี้ ห้า ข้อความนะคะ มาดูกันว่าพลังงานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเริ่มที่ I'm asking for some time to get myself together first มีใครบางคนตรงนี้ที่แบบ Twin Flame ของบางคนตรงนี้ต้องการบอกว่า เหมือนกับไพ่พลังงานพวกแบบลักษณะของเอ่อช่วงเวลาของเอ่อ เป็น timing ของ myself yourself free yourself เป็นพลังงานของไพ่ที่แบบว่าเหมือนบางคนขอเวลากับฉันนิดนึงนะหรือขอเวลากับตัวเองหรือแบบขอช่วงเวลานี้ที่แบบว่าให้แบบมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าให้มันผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปแล้วหลังจากเนี้ยมันก็จะมีอะไรที่ดีขึ้นระหว่างคุณกับเขามันมีพลังงานของคนที่ต้องการบอกอะไรประมาณนี้นะคะใบต่อมามันจะมีไพ่นี้
ที่นี้
You are my best friend คือบางคนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุณมีความสนิทคุณมีความแน่นแฟ้นคุณมีความผูกพันคือความเป็นความรักก็คืออะเป็นคู่รักเป็นความรักแต่ในความรักอะถ้ามันมีความรักที่เป็นลักษณะของระยะยาวอะมันต้องมากกว่าความรักที่แบบ หวานชื่นหวานแบบ เลี่ยนอะไรแบบนี้มันจะต้องมีพลังงานของความที่แบบว่าเออมีพลังงานที่แบบเป็นทั้งความสนิทเป็นทั้งความที่แบบเหมือนคุณมีทุกมิติให้กันและกันอ่ะมันดีมากๆเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีใครบางคนที่รู้สึกว่า Twin Flame ของพวกคุณตรงนี้มีใครบางคนที่รู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนคนสำคัญหรือคนสนิทของเขาที่เขารู้สึกผูกพันนะคะทีนี้ตรงนี้ ไพ่เนี่ยใครมีความรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ที่เหมือนกับ soulmate นะอืม I feel your love around me constantly คือจำไม่ได้ว่าเป็นประโยชน์เดียวกันหรือเปล่าแต่มันเป็นลักษณะคล้ายๆกันเหมือนคล้ายๆกับความรู้สึกที่คนคนหนึ่งอะ มีความรู้สึกถึงความรัก พลังงานของความรักความรักรักของคุณที่แบบล้อมรอบ ล้อมรอบตัวเขาหรือล้อมรอบพลังงานอะไรก็ตามที่เขาเหมือนแบบรู้สึกได้อะ เขารู้สึกพลังงานความรักของตัวคุณได้อะอยู่ตรงนี้อืม นี่มันมีไพ่อันนี้ด้วยพลังงานนี้ค่อนข้างจะเป็นพลังงานที่ใครบางคนอย่างที่ไข่เกริ่นไปมันจะมีอันนึงที่ไข่เกริ่นไปว่า พลังงานของใครบางคนตรงเนี้ยเขารู้สึกได้เลยว่า คุณคือคนที่มาเปลี่ยนแปลงหรือเอาง่ายๆว่า มันไม่ถึงกับต้องเปลี่ยนแปลงหรอกแต่มันหมายถึงพลังงานที่ลักษณะที่คนคนหนึ่งที่ที่เซฟคนหนึ่งอะหรือคนคนหนึ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งอะ เหมือนเหมือนมีเหมือนมีทางออกหรือมีสิ่งที่ดีในเรื่องของความรักหรือมีพลังงานของความรู้สึกที่แบบ เหมือนได้ เหมือนได้เกิดใหม่ หรือว่าเหมือนได้แบบมีแบบ big change หรือว่าเหมือนแบบ new life หรือว่าความรู้สึกใหม่ๆที่ดี หรือเป็นการที่เราคือมนุษย์คนหนึ่งที่มีความสำคัญ ที่เขาแบบว่ารู้สึกได้เลยว่าเราคือผู้ผู้ช่วยชีวิตเขาอะไรแบบเนี้ย ดึงเขาขึ้นมาให้มีความสุข หรือว่าให้เห็นพลังงานที่ที่ดีมากขึ้น นั่นเป็นพลังงานแบบนี้เลย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ใครชอบมาก Oh my god oh my god ให้แบบ we are strongly connect in the ไฟว์ ดี นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือมันมีไพ่พลังงานของการ connect อยู่ตรงนี้มากๆ เพราะว่ามันมันไม่แปลกที่มันจะมีแบบนี้ เพราะว่าในคลิปนี้มันมีไพ่แบบนี้ขึ้นมา อืม มันมีไพ่นี้ขึ้นมา และนี่คือไพ่ของคนที่ connect กัน เอาง่ายๆว่าคนที่พวกที่แบบเป็นคู่ๆกันน่ะ คุณต้อง connect กันมากๆอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นการฝันถึง การที่บางคนมีจิตที่แบบเอาง่ายๆว่าถ้าอีกคนนึงรู้สึกยังไง อีกคนนึงจะสามารถสัมผัสพลังงานความรู้สึกของอีกคนนึงอะได้นะคะ เหมือนคล้ายๆกับ ใครจะบอกยังไงดี เหมือนคล้ายๆกับคนคนหนึ่งที่แบบว่า เมื่อคุณเมื่อคุณมีความสุข หรือเมื่อคุณมีพลังงานบวก คนคนนี้ที่เป็น twin flame ของคุณ หรือที่เป็นคนรักที่แบบว่าเป็นคนที่ connect กันมากๆ มันจะรู้สึกได้แบบนั้นเหมือนที่คุณรู้สึกเลย แล้วก็เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีพลังงานของความดิ่ง down depressed หรือเศร้า คนเหล่านี้เขาก็จะรู้สึกไม่ได้ต่างกันไปจากคุณค่ะ เพราะมัน connect กัน มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับการ connect ของคนสองคนที่แบบทุกทุกเขาเรียกว่า connect กันทางจิต และ connect กันในหลายๆมิติอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือแบบการ connect กันมากๆเลยค่ะ ชอบไพ่นี้มากนะคะ ยังไงก็เอาพลังงานบวกมาให้แล้ว อันนี้เป็นคลิปที่ต่อจาก Soulmate ก็เป็นพลังงานนี้ Twin Flame ซึ่งรู้ว่ามีหลายๆคนรอคอยนะคะ เดี๋ยวจะมีพลังงานต่อจากนี้ก็จะมีพลังงานคลิปอื่นต่อมาอีก ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ตรงนี้ บางทีตอบช้าบ้าง หรือไม่ได้ตอบแล้วกดหัวใจอะไรก็อย่างอนกัน เพราะว่าใครตอบคนเดียวแล้วก็ทำคนเดียวนะคะ บางทีมันไม่ทันจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามมาส่งพลังงานบวกให้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วอะหลายๆอย่างตอนนี้ก็คือไข่ก็ยังไม่ได้หมดภารกิจไปทั้งหมด แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่ยุ่ง แล้วบางช่วงก็แบบว่าสามารถที่จะแบบเออไปแบบ attention หรือว่าเหมือนแบบว่าเต็มที่ได้ แต่ว่าพอหลังจากนี้ไปที่เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย หรือมีการ มันจะมีบางเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงของไข่อีกนะคะ เดี๋ยวรอติดตาม แล้วหลังจากนี้ก็คือว่าเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย มันจะมีการที่ไข่จะพาทุกคนผจญภัย แต่ต้องขอ ขอเอ่อขอเวลานิดนึงนะคะ ขอเวลานิดนึงนะคะ ตอนนี้กำลังแบบทำหลาย ๆ อย่างอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ ไข่ส่งพลังงานบวกให้ให้ทุกคน ทุกคนเป็นพลังงานบวกของไข่เช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอทุกคนมีความสุขมาก ๆ รับพลังงานบวกเยอะ ๆ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วย เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกอยู่เรื่อย ๆ แล้วก็วันนี้ที่อัดคลิปเนี่ยฝนตกแล้วก็ฟ้าร้องตลอด แล้วก็ฟ้าร้องดังมากด้วยนะคะ อืม ยังไงก็ดูแลตัวเองกันให้ดีนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน เชื่อว่ามีหลายๆคนที่รอพลังงานบวก แล้วก็ช่วงที่ไม่ได้อัดคลิปก็เอออาจจะมีคนที่มีพลังงานแบบดาวอะไรอย่างนี้ได้ก็ ต้อง พยายามเหมือนคล้ายๆกับ เออเขาเรียกว่า improve พลังงานขึ้นมา หรือว่าเหมือนคล้ายๆกับ boost remain energy remain positive energy ขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็คือการที่เขาเรียกว่าพลังงานบวกเนี่ยบางครั้งอ่ะมันมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไข่จะมีคลิปพิเศษ หรือว่าคลิปเขาเรียกว่าเป็นคลิป special บางอย่างที่อาจจะเอ่อเอามาแบบเป็น trick หรือเป็น guideline หรือว่าเป็นเป็นเป็นแนวทางหรือเป็นอะไรก็ได้ที่แบบว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าบางคนอาจจะอยากได้พลังงานอะไรแบบนี้หรือคำพูดแบบนี้ หรือข้อคิดแบบนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางทีก็อาจจะมาเป็นแบบ เป็นวิทยาทานหรือว่าเป็นอะไรที่แบบเหมือนคล้ายๆกับคิด ไข่จะคิดเวลาไข่ไข่มีพลังงานแบบนี้ให้อะหรือคลิปพวกพิเศษที่ไม่ได้เกี่ยวกับแบบไพ่นะ มันคล้ายๆกับเรามาแบ่งปันเหมือนคล้ายๆกับพี่น้องเพื่อนๆหรือแบบพลังงานในในครอบครัวที่เรามาส่งพลังงานบวกหรือว่ามีสิ่งดีๆก็พยายามจะมาแบบเหมือนสนับสนุนหรือส่งให้กันและกันนะคะ เพราะว่าคือทุกวันนี้มันมีอะไรที่ลบๆเยอะใช่ไหมแม้กระทั่งข่าวหรือแม้กระทั่ง อะไรก็ตามแต่ที่เราเจอในแต่ละวันหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตที่ทุกคนออกไปทำงานอะไรเงี้ยมันมีเรื่องราวที่มันแย่ๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยหลายๆคนต้องการพลังงานบวกเข้าใจมากๆเลยทีนี้ไข่มีพลังงานบวกให้ทุกคนตลอดเต็มที่เพราะฉะนั้น รอรับเยอะๆนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย